ลุกซ์เผยคลิปซึ้ง น้องเวทมนต์พูดคำนี้ก่อน ใบเตย ได้ประกันตัวหนึ่งวัน ลุกซ์ชาญวิทย์เผยคลิปซึ้งน้องเวทมนต์พูดคำนี้ พรุ่งนี้ก็มาแล้ว ก่อนศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ใบเตยอาสยาม หลังจากที่ใบเตยสุธีวันได้รับการประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวโดยมีเงื่อนไขวงเงินหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน ห้า ล้าน ติดกำไล อี เอ็ม ห้ามออกนอกประเทศและรายงานตัวตามที่ศาลนัด ซึ่งลุกซ์ชาญวิทย์ได้มีการลงคลิปหลานสาวน้องเวทมนต์ลูกของใบเตยกับดีเจแมนหนึ่งวัน ก่อนที่ศาลจะให้ประกันตัวใบเตยในวันนี้ ซึ่งคลิปดังกล่าวทำคนฟังน้ำตาจะไหลตามเมื่อได้ยินคำพูดที่ไร้เดียงสาของน้องเวทมนต์ ขณะที่น้องเวทมนต์กำลังต่อจิ๊กซอว์ภาพครอบครัวอยู่นั้น ในช่วงหนึ่งน้องเวทมนต์พูดขึ้นมาว่า พรุ่งนี้ก็มาแล้ว ลุกซ์ ใครคะ น้องเวทมนต์ แม่เตยกับป๊าป๊าพรุ่งนี้ก็มาแล้ว ลุกซ์ ใครบอกเบบีน้องเวทมนต์ อยากเจอพรุ่งนี้ก็มาแล้วค่ะ ลุกซ์ จริงหรอถ้าพรุ่งนี้ไม่มาละ น้องเวทมนต์ ถ้าพรุ่งนี้ไม่มาโดนตี พร้อมแคปชั่นว่านาก็มีความหวังกับวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะลูก เรียกว่าทำเอาหลายคนที่ได้ดูคลิปนี้เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม